คันอยากให้ดีนี่ปลูกใส่กระถางแบบนี้ครับ ดีขยายแบบเนี้ยเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยขยายแบบนี้เร็วใหญ่เร็วออกหลาย ม้วนม้วนเป็นวงกลมนะครับม้วนม้วนเป็นวงกลม แบบตัวนี้เนี่ยชัดเจนนี่ ว่างม้วนไม่ต้องตัดเนี่ย นี่เด็ดมาแบบนี้แล้วก็ม้วนเป็นวงกลมนี่วางเลย เนี่ย ดีครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งเดฟที่ผมซื้อมา60 บาทนะครับเดี๋ยวผมมาขยายพันธุ์ไว้นะครับได้หลายปานใดมาเบิ่งนะครับ นี่ครับ นี่นะครับที่ผมซื้อมา60 บาทมันสิเป็นพุ่มหางยาวๆนี่ พอแต่มันออกเป็นแบบนี้นะครับผมก็เริ่มตัด ตัดตัดไว้ ผมก็เอามาเสียบไว้ในกระถางนี่นะครับนี่ เอามาเสียบเป็น โคดเป็นวงกลมไว้นะครับ มีสองแบบแบบหนึ่งคือนี่ผมเสียบลงไปแบบนี้นะครับนี่เสียบลงไปแบบนี้ อีกแบบหนึ่งผมขดเป็นวงกลมแบบนี้ครับนี่ ขดอ้อมนี่แล้วก็วางไว้มันสิ แตกออกนี่แบบสองแบบนะครับ อันนี้แบบโคดวงกลมนี่สังเกตซินี่แบบที่ผมขดนี่ แบบโคดวงกลมนี่สิออกเป็นเกือบทุกตาเลยครับนี่ เนี่ยออกนี่1 2 3นี่คันอันแบบโคดวงกลมเนี่ยจะออกดีกว่า เนี่ยเห็นนะ แกเนี่ยจาก60 บาทเท่ากับมาเสียบ ตัวนี้ประมาณ เสียบไปประมาณได้4 เดือนนะมั้งครับเนี่ย เอาบัดที่นี่พอแต่รุ่นนี้ออกมาเป็นแบบนี้ ผมก็ตัดออกมา อันนี้เป็นรุ่นแรกนะผมก็ตัดออกมาแล้วผมก็มาเฮ็ดแบบนี้ครับ นี่เอามาพันไว้แบบนี้ แต่ว่ามันก็เริ่มเหี่ยวแน่เลย นี่ครับเอามาพันไว้ พันแบบนี้ อันนี้ไว้ได้อยู่6 มื้อแล้ว ก็น่าจะรอดอยู่แล้วครับมันบ่ตายง่ายนี่แต่ใบมันเหี่ยวแล้วเนาะ ขยันรดน้ำมันเดี๋ยวมันก็กลับคืนมา นี่ครับ เราก็ เอามาพันอันนี้เป็นขยายรอบที่3ก็สิได้ออกมาเรื่อยๆถ้าเนี่ยตัวเนี้ย เราก็เอาออก ไปเสียบได้อีกแล้ว รุ่นนี้ก็ขยายอีกได้แล้วนะครับนี่ยาวๆจังซี่ ตัดเส้นนี้ออกเลยตัดออกแล้วก็ เอาไปพันคันอยากให้ดีนี่ปลูกใส่กระถางแบบนี้ครับ ดีขยายแบบเนี้ย เอาไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยขยายแบบนี้เร็วใหญ่เร็วออกหลาย ม้วนม้วนเป็นวงกลมนะครับม้วนม้วนเป็นวงกลม แบบตัวนี้เนี่ยชัดเจนนี่ ว่างม้วนไม่ต้องตัดเนี่ย นี่เด็ดมาแบบนี้แล้วก็ม้วนเป็นวงกลมนี่วางเลย เนี่ย มันยัง แบบเนี้ยมันให้ดูแลให้อาหารง่ายใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นง่าย รดน้ำง่ายชุ่มชื้นตลอดเวลาครับมันเลยใหญ่สดชื่นดี แต่ว่าแบบเนี้ย เราต้องพยายามรดน้ำดู๋ๆครับ เพราะว่า ไอ้เนี่ยเรารดมันก็ชุ่ม แป๊บหนึ่ง ต้องพยายามรดน้ำดู๋ๆให้มันชุ่ม มันยังสิบ่เหี่ยวรดน้ำ มื้อละสองเทื่อพู้น แล้วอย่าให้มันแดด นี่ ตัวนี้ยังเป็นพ่อพันธุ์ได้อีกแบบนี้ข้อเสียมันคือมันใส่ปุ๋ยยากใส่อาหารยาก ใส่ กินอาหารยาก นี่ ก็เป็นบรรยากาศ จะจัดนี่แหละครับก็จัดไปกับประดับกับไม้อื่นๆ นี่ก็เป็น พลูด่างที่ผมเอามาเสียไว้เป็นก้าน อันนี้เสียได้ประมาณ3 อาทิตย์นะครับ มึงใส่เบิ่งอันนี้มันแตกขึ้นมา3 อาทิตย์ นี่ เห็นนะ พลูด่างนี่ก็ปลูกหลายกันนะปลูกเลือกอันเนี่ยมันง่ายๆพลูด่างนี่ง่ายสำหรับการเลี้ยง เสียบใบเดียวใบเดียว นี่นะครับ เดฟ จาก60 บาท ขยายมาได้ ก็หลายแล้ว ขอแค่ เราบ่ใจร้อนแรงก็ประหยัดเงินไปได้ ประดับใส่สวนงามๆพอแต่มันงามขึ้นมามันก็สดชื่นงามตาดีแล้วครับ นะ เดี๋ยวให้เบิ่งภาพบรรยากาศโดยรวม ของหม่องที่ผมเฮ็ดนะครับนี่ครับนี่ก็เป็น บรรยากาศนี่เป็นพลูด่าง พลูด่างใหญ่ พลูด่างนี่ผมก็เฮ็ดหลายเลยครับมักปลูกหลายพลูด่างนี่ก็พลูด่าง ครับนี่ก็พลูด่างนี่ มันก็มีหลายแบบเนาะมีพลู เหลืองพลูด่าง แล้วก็พลูเขียวนี่ครับอันนี้พลูเขียวนี่ พลูด่างสีเขียว แล้วก็อันนี้ ใบเขียว นั่นอันนึงครับ เนี่ย พลูด่างสีเขียว นี่เป็นจาคามาลูน ครับ กระบองเพชร นี่ปลูกประดับให้มันเขียวอันนี้ใบเตย อันนี้ก็ม่อนบ้านเฮาแหละครับ นี่มอนเป็นหน่วยแล้ว นี่เป็นอะโวคาโด อันนี้ มันนี่แห้งครับบ่ได้อยู่หนน้ำมันเป็นหยังมันนี่ ลองหลีใบออกหนน้ำมันสิขึ้นบ่ นี่ครับมันนี่ก็กำลังสิเริ่ม มีอาการ นี่ อันนี้ก็เป็นลิ้นมังกรนะครับ เบิ่งแตกออกมาบักอย่างงาม นี่ เห็นบ่ แตกออกมางาม กำลังงาม ครับ เนี่ยเราก็ซ้ำไว้ ว่าแต่ขยันดูแลมัน แป๊บเดียวมันก็ใหญ่ นี่เราก็ปลูกของกินก็มีนะครับบักพริกเราก็ปลูกแซมไว้ได้ให้มันเขียวงาม มะเขือเทศจั่งซี้ ส้ม โอเคครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งรีวิวอีก เรื่องพลูด่างปลูกไว้หลายอยู่พลูด่างนี่ เดี๋ยวสิมารีวิวให้เบิ่งนะครับโอเคครับจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำแหน่เด้อครับ ไปแล้วครับ